ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด น้องรักธัญลักษณ์มาแล้ว พร้อมไฟโดยใช้เสียงและความน่ารัก
น้องรักคะ
บ้านอยู่ที่ไหน
เอาอีลีบ่ค่ะ
โอ้ยว่าวได้อยู่
อันเป็นคนจังหวัดอุบลค่ะ แต่ว่าพ่อแม่ย้ายไปอยู่จังหวัดระนองค่ะ ค่ะ
พูดภาษากลางได้ไหมผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้
บ้านเป็นคนอุบล แต่พ่อแม่ย้ายไปอยู่ระยอง
ระนองค่ะ
ระนองระยอง
ภาคใต้
แล้วทำไมพ่อถึงย้ายไป
ไปตั้งถิ่นฐานไปมีบ้านมีที่มีสวนที่นั่น
ไปมีบ้านหลังเล็กหรือหลังใหญ่
หลังเล็กค่ะ
อ๋อแต่ว่าบ้านใหญ่นี่อยู่อุบล
ใช่
พ่อย้ายไป
โอ้ยพี่ก็ละเอียดไป
ถ้าเกิดจะไล่ประวัติขนาดนั้น ผมว่าไปคัดสำมะโนครัวมานั่งดูกันเลยนะ พ่อเขาจะต้องรีบกินยาหลังอาหารเย็น
อ๋อขอโทษทีวันนี้เพลงอะไรเพลงอะไร
ใจอ่อนค่ะพี่
โอเค
แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้า แกล่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ แต่มาวันนี้หัวใจกล้า แกร่ง หัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้ไม่ดีอะไร เจอหน้ากันที่ไร หัวใจ สั่นรัว โอ้ ใจเอ๋ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพียงเขายิ้มยั่วก็เพลอตัว รักเขาแล้วสิ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน ยายจึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่ ดังเหล็กแข็งโดนไฟนะสิไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็อ่อนไป เอง ขอบคุณค่ะ
น้องรักครับต้องถามว่าเมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้น
หนูหนาวแห้งนะ
หนูหนาว น้องหนาวใช่ไหมก็ไม่บอกก่อนร้องก็ไม่บอกจะได้ถอดเสื้อใส่
ไม่ต้องพี่ใส่เอาไว้เหมือนเดิม
ร้องจบแล้ว
จบแล้ว
จบไปแล้ว
เมื่อกี้นี้ใครๆก็ดูพร้อมกันตกใจนิดหน่อย
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้น
หนูลืมเนื้อค่ะ
ลืมเนื้อก็ไม่ต้องบอกพี่
อ๋อ
บ้า
ครับผม
จัดมา
อยู่ในรถครับ
เนื้อเพลงเนื้อเพลง
ก็เนื้อเพลงไง
ก็เนื้อเพลงอะโน้ตเพลงอะอยู่ในรถ
ยังไม่หมดแล้ว
ผมไม่ได้มา
ให้กำลังใจน้องค่ะอันนี้ให้กำลังใจ
3 ดาวยังไงกันไหนตอบหน่อย
ครับสรุป5 ดาว
พ่อครับลักษณะอย่างนี้เอาไงดีครับพ่อ
เสียดายน้ำเสียงซุ้มเสียงของหนูนะเสียงของหนูกลมกล่อมน่าฟังแต่ว่ากลางเพลงมันก็ลวนไปหมดเลยเกิดจากความไม่มั่นใจของตัวเองเสียงสำเนียงเอื้อนเอ่ยของหนูดีนะ
ขอบคุณค่ะ
โดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
พี่ตั้มครับ
สามารถค่ะ
เสียงดีเนื้อเสียงก็มีเสน่ห์แต่ว่าวันนี้หนูอาจจะไม่พร้อมหนาวด้วยลืมเนื้อด้วยเนาะที่ฝากไว้อย่างหนึ่งการเรียงลำดับในหนึ่งประโยคเนี่ยตอนนี้หนูเล่นจนงงไปหมดยาวตัวนี้ไปสั้นตัวนี้ซึ่งมันผิดที่มันทำให้ไม่สลวยนะครับมีอนาคตครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คือเจสี่ครับผมน้องรักนี่ นะครับผม
พี่แช็คพูดกลางได้ไหมคะหนูฟังไม่รู้เรื่อง ขอบคุณค่ะ
หัวไวหัวไวหัวไว สุดยอด
เขาฟังไม่รู้เขาฟังไม่ออก
ผมขอโทษ
พูดให้มันรู้เรื่องหน่อยอย่างนี้
คือเอาซุ้มเสียงนี่ถือว่าต้นทุนเสียงนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้น้องรักตื่นเต้นไปนิดนึงแล้วก็ประมาทไปนิดนึงนะครับผมถ้าฝึกซ้อมอีกสักหรือว่า เพลงพี่ฝนอาจจะ ไม่ใช่แนวทางของน้องรักก็ได้อาจจะถนัดหมอลำ แนวอินดี้ลองไปฝึกพวกนี้มาด้วยก็แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมเชียบ
พี่โอ่งเป็นไงฮะ
แก้วเสียงดีนะลูกคอก็ดีลูกเอื้อนก็ดีเลยแหละแต่ว่าไอ้สิ่งดีๆเนี่ยเป็นเรื่องกังวลหมดเลยแต่ก็พยายามประคองให้มันจบเพลงต้องบอกว่าเอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องรักครับในฐานะที่พี่ไม่ใช่กรรมการแต่พี่ก็ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าน้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติเป็นนักร้องอาชีพไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เอามันจนจบ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละคือสุดยอด
แม้ศิลปินเองเนี่ยบางครั้งยังมีผิดพลาดเลยนะ
ครับ ใช่ติดต่อที่
เบอร์โทรนะคะ 0952051108 ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราไปดูนะฮะเรื่องราวของหลักประกันในชีวิตในรูปแบบของประกันทั้งประกันชีวิตประกันภัยประกันต่างๆมี
ค่ะ
ขยันเหลือเกิน
มากมายหลายสิบบริษัทท่านไม่ทราบรายละเอียดไม่ได้อ่านรายละเอียดวันนี้บริษัท TQM Insurance Broker จำกัดจะมาแนะนำท่านครับชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมครับสุภาพสตรีหรือผู้หญิงฟังทางนี้ครับ แล้วสุภาพบุรุษก็ต้องฟังด้วยเพราะว่าคุณอาจจะต้องดูแลสุภาพสตรีไม่ทั่วถึงเนื่องจากเราไปทำงานในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านดร.นภัสนันท์ พนิพาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวปัจจุบันนี้นะฮะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของท่อน้ำแตกไฟดับบ้างไฟรั่วไฟช็อตไปจนถึงกุญแจบ้านหายแล้วเวลาผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวมันก็อันตรายขโมยขโจรมากมายวันนี้เรามีหนทางแก้ไขครับ
TQM Insurance Broker นะคะร่วมกับเมืองไทยประกันภัยนะคะเราได้ออกแบบกรมธรรม์นะคะไม่ได้คุ้มครองเฉพาะแค่ตัวขโมยนะคะคุ้มครองถึงอัคคีภัยซึ่ง
หมายถึงไฟไหม้
ใช่
คุ้มครองอะไรบ้างครับ
10 กว่าความคุ้มครองเลยนะคะซึ่งเป็นความคุ้มครองที่ออกแบบมาสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ยค่ะช่วงนี้เลยคือลมพายุน้ำท่วม
ครับ พายุพัดหลังคาเปิดกั่นสาดพัง
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ซ่อมไหมฮะ
ซ่อมค่ะ
ซ่อมให้น้ำรั่วหลังคาโดนฝ้าพัง
ซ่อมให้นอกจากนี้เนี่ยบางบ้านเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะเลี้ยงสุนัข
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพูดง่ายๆ
ใช่เลี้ยง แมวอาจจะไม่ดุแต่หมาเนี่ยดุ
หมาบ้านเราไปกัดคนทั้งบ้าน
ก็คุ้มครองค่ะ
หมายถึงว่าทางประกันไปรักษาพยาบาลให้คนข้างบ้านด้วย
คุ้มครอง ใช่แล้วค่ะ
อ๋อน้ำท่วมครับ
ค่ะ น้ำท่วมก็คุ้มครองค่ะ
เราประกันอัคคีภัยแต่น้ำท่วมก็คุ้มครอง
ก็คุ้มครองอยู่ค่ะ
ท่อประปาแตก
เราก็มี บริการช่วยเหลือสำหรับประกันตัวนี้ด้วยค่ะ
เขามีช่างมาบริการเลยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าบริการทองเลยเพราะว่าผมเองยังไม่รู้จะไปตามที่ไหน
เป็นปัญหาใหญ่ของผู้หญิงอะค่ะทาง TQM ก็ร่วมกับเมืองไทยประกันภัยก็ดีไซน์กรมธรรม์ บ้านอยู่อาศัยนะคะเพื่อให้กับคุณสุภาพสตรีเนี่ย มีไว้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะเวลาที่เราเกิดภัยขึ้นมาเนี่ยนะคะก็มาแบ่งเบาเรานะคะซึ่งไม่ได้มีเฉพาะแค่ประกันอัคคีภัยนะคะมีภัยตั้ง10 กว่ารายการนะคะ
ครับ
ซึ่งก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของ TQM Insurance Broker ได้นะคะ
นี่คือประกันที่มีชื่อว่า
ประกัน Home and Content for Lady นะคะก็เป็นประกันบ้านสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ
นั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตกบ้านพังอย่างไรน้ำท่วมบ้านพังอย่างไรรักษาหมดสัตว์เลี้ยงไปข่วนหน้าไปโดนกัดชาวบ้านรักษาหมดไม่ว่าจะเป็นคนข้างบ้านคนในบ้านนะฮะรวมไปถึงยังรักษาท่านที่โดนอุบัติเหตุระดับกระจกแตกโดนหน้าโดนตัวระดับศัลยกรรมทั้งหมดนี้เป็นบริการในประกันที่มีชื่อว่า Home and Content for Lady สามารถติดต่อได้ตอนนี้ครับ 1737 นะฮะหรือเข้าไปทาง LINE Official ก็ได้
ค่ะ
ทางเว็บไซต์ก็ได้
ได้หมดค่ะ
นะฮะหรือจะสแกน QR Code สะดวกซื้อได้เลยเราห่วงใยทุกท่านโดยเฉพาะยิ่งสุภาพสตรีที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับวันนี้มีบริการแบบนี้รอคอยท่านอยู่จากบริษัท
ค่ะ
TQM Insurance Broker จำกัดวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชุมทางดาวทอง